ใกล้ๆหน่อย
อ่า
ที่โยมตั้งใจทำบุญเนี่ยโยมใส่ เอ่อโยมยืนได้ไหมจะได้เห็นหน้าเห็นตากัน โยม โยมตัดสินใจใส่ไอ้เนี่ยเป็นบุญเป็นกุศลแล้วนะโยม
ค่ะ
อันนี้ดีถูกต้องและมะมะขามเทศนะ แต่โยมเอาเงินใส่อีกหนึ่งร้อยบาทเนี่ยอันนี้โยมก็ตั้งใจเป็นบุญแล้วล่ะ บุญกุศลก็เกิดขึ้นกับโยมแล้ว แต่นี้อาตมาเองเนี่ย ไม่รับเงิน ก็คือโยมก็ไม่ควรเอาเงินใส่บาตรไม่ว่ากรณีใดๆ เป็นไปได้เนี่ยอาตมาอยากจะขอฝากเงินจำนวนนี้เนี่ยเป็นเงินขวัญถุงสำหรับชีวิตของโยมตลอดชีวิต ถือว่าเป็นเงินที่พระรับอนุโมทนาแล้ว
วันนี้วันเกิดด้วย
เอาเป็นวันเกิดเนี่ยเป็นของขวัญวันเกิด เป็นของขวัญวันเกิดอาตมาอนุโมทนาแล้วอาตมาก็ขอให้เป็นของขวัญวันเกิดตลอดชีวิตของโยมต่อไป สาธุนะแล้วต่อไปก็บอกลูกบอกหลานว่าเราจะไม่เอาเงินใส่บาตรเด็ดขาด นะที่เอาตังใส่บาตรวันนี้เป็นบุญนะ ไม่ได้เป็นบาปแต่ถ้ารู้แล้วยังใส่อีกเนี่ยบาป นะ
อย่าลืมกดไลค์แชร์ repost และ Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ
ยศชา